เป็นแค่บรรทมธรรมแด่องค์นารายณ์เทวา เจ็ดพันคนด้วยค่ะ
ขอกราบวิญญาณ
เอาแค่แบบสักสองหมื่นคนพอนะคะไลฟ์นี้ใจอยากได้ห้าพันคนอันนี้เอาไลฟ์นี้เอาสองหมื่นคนนะคะ สักสองหมื่นคนพอเนาะ
กายขาว
วันนี้วันที่
สู่คน สี บันดาลดลชี้ ให้ฟ้าฝนงอก
สวัสดี หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนดูนะคะ สวัสดี หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน
อารามทองทางามดุจดังดวงมาลีเปล่งราศมีบารมีแผ่กำใจ ทรงบริสุทธิ์สมคำบ่เสื่อมคลายน้อมกายและใจ ถวายความภักดี
สองหมื่นคนแล้ว สวัสดี สองหมื่นคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีนอยกับรัฐบาลนะคะ
วิสุทธิ นา อนันตาวาจา ให้สมบูรณ์ด้วยและมีท่านคอยนำทางสำเร็จสิ่งอันหวังประการสา เธอ สำเร็จสิ่งอัน หวังประการสา เธอ
สวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คนดูนะคะ สวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คนดู สวัสดี สองหมื่นสองพัน คนนะคะ วันนี้มาไลฟ์กลางวันนะคะ ไลฟ์ตอนกลางวัน เพราะว่าวันนี้จะมีแนวทางนอยให้ด้วยนะคะ จะมีนอยให้ด้วย password อะไรนะพีรดาแปดแปดเหรอ password
มินแปดแปด
ฮะ
แจสมิน เจใหญ่
แปดสามตัวใช่ไหม
แปดสอง
แต่ทำไมหนูเข้าแปดสามตัวได้อะ
ของอะไรแปดสามตัว
วันนี้มีมีตำลาวด้วย
หยุดได้ไหม
มาลี น้ามาลีจะทาสกิลไปตัดผมนะ
อ่า สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปนอยก่อนนะเสร็จแล้วจะต่อลาวเลยนะคะเดี๋ยวจะให้แคปนอยเลยเอ๊ะนอย แล้วก็จะไปลาว แล้วก็จะไปไทยนะคะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนนะคะ ยัง
ง่วงตอนนี้ ง่วง ง่วง ง่วงง่วง คืนเรารับแสงกลางยาเลยคืนดาตื่น
มา นอยก่อนนะแคปนอยก่อนนะคะ แคปนอยก่อนนะคะรอคนดูเหลือสักประมาณหมื่นคนนะเดี๋ยวจะให้รัฐบาลไทยเน้นๆสามตัวแต่ยังไม่ได้ลงในกลุ่มเลยนะคะ รัฐบาลไทยตัวเน้นยังไม่ได้ลงในกลุ่มเลยเดี๋ยวรอรอคนดูลงหายไปเหลือสักประมาณหมื่นคนก่อนนะเดี๋ยวให้ เป็นเลขที่ได้มาจากพระอาจารย์นะคะ อ๋อเออเออ เออใช่ตัวนี้แหละมาเดี๋ยวจะให้แคปนอยสวัสดี สองหมื่น คนดูนะคะสวัสดี สองหมื่น คนใครเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะคะไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลยนะคะก็ ไม่ ไม่ไม่พูดถึงเรื่องอะไรนะคะหนึ่งเป็นแม่ค้าเนาะก็จะพูดเรื่องของแม่ค้านะคะเป็นแม่ค้าก็ขายของนะคะจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นใด นะคะจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นใด สวัสดี สองหมื่นห้าร้อย คน
อะไรนะ
ตอนนี้นะคะ หนึ่งว่ามันใกล้จะเขาเรียกอะไร ใกล้จะคลายล็อกแล้ว
ใคร
หนึ่งเปลี่ยนสร้อยก่อน อยากใส่เส้นนี้ ขอเส้นในก่อน ขอเปลี่ยนสร้อยแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนดูนะคะ วันนี้มีนอย มีลาว เดี๋ยวจุดธูปลาวให้ เอาขอแก้วธูปนะคะ เจ๊แนน เจ๊แนนหยิบแก้วให้หนูหน่อย แก้วเดิมค่ะ แก้วขัง กีรติ กีรติเป็นแก้วขัง นอยลาว จริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ หนึ่งยังไม่ได้มีการจุดธูปหรอกค่ะ แต่หนึ่งได้เลขจากพระอาจารย์มา ก็เลยจะเอาเลขจากพระอาจารย์มาให้ในไลฟ์นะคะ เพราะว่าไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์นาน ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันแล้ว ก็เลยจะเอามามาแจกให้ในไลฟ์นะคะ ในไลฟ์ก่อน อ่ะ สวัสดีสองรอแป๊บหนึ่งนะคะ ใครรอธูปวันนี้ แนวทางธูปวันนี้รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ รัฐบาลไทย ไปหาซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ บ่พอหน้ากันก็โดน ถึงเขามีคนใหม่แล้วเด้นี่ เป็นหยังใจคือเต้นที่ที แน่นนั้น เห็นเธอ
อุ้ย